สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่เจ็ด มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับน้องเชอรี่นะครับเริ่มต้นกันที่นะครับ บ่อของน้องเชอรี่สีดำนะครับผม ซึ่งบ่อที่เห็นในขณะนี้นะครับ ซึ่งวันแรกที่เข้ามานะครับก็ สามสิบเมษายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับทั้งหมดแปดสิบ ชีอ่าทั้งหมดเจ็ดสิบชีวิตนะครับผมเจ็ดสิบตัวนะครับ ผ่านไปนะครับผม จนมาถึงนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับเหลืออยู่ทั้งหมดห้าสิบแปดชีวิตนะครับ พอผ่านมาสัปดาห์นี้นะครับวันนี้ก็วันที่เจ็ดนะครับ น้องเสียชีวิตไปทั้งหมดนะครับนี่ครับ เก้าศพเลยนะครับผม นี่เก้าศพนะครับจะเหลือทั้งหมดนะครับตอนนี้หอยเชอรี่สีดำ ทั้งหมดสี่สิบเก้าชีวิตนะครับนี่ครับ นี่ก็จะเห็นได้บ้างนะครับซึ่งเพิ่งเปลี่ยนน้ำให้เมื่อวานนี้นะครับผม แล้วก็ผักตบชวาลงไว้แล้วเดี๋ยวหา นะครับ ใบมะละกอแล้วก็ผักมาให้น้อง หอยเชอรี่สีดำนะครับ ที่เหลืออยู่ทั้งหมดสี่สิบเก้า ตัวนะครับผมสี่สิบเก้าชีวิตนะครับได้กินต่อนะครับ นี่ก็คือเป็นบ่อ เลี้ยงน้องเชอรี่ สีดำนะครับ ถัดไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ บ่อน้องเชอรี่สีทองนะครับผมซึ่ง ทำการเปลี่ยนน้ำให้แล้วนะครับวันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไปนะครับเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับของวันนี้นะครับ ซึ่งนะครับสัปดาห์ที่แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม เหลืออยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ชีวิตนะครับพอวันนี้วันที่เจ็ดมิถุนายนก็เหลือทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด ชีวิตนะครับไม่มีตัวไหน ตายเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับ หอยเชอรี่สีทองนั้นนะครับ นำมาเลี้ยงลงบ่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ ทั้งหมด สิบแปด ชีวิตนะครับจนถึงวันนี้ เหลือทั้งหมด สิบเอ็ด ชีวิตนะครับนั่นก็หมายความว่าตายไปแล้ว เจ็ด ศพนะครับ นี่ ชุดนี้จะเอามาทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็เริ่มโตแล้วนะครับผ่านมา เดือนกว่าๆแล้วครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำให้น้องนะครับ แล้วก็ผักตบชวาลงแล้วเดี๋ยวจะไปเอาใบมะละกอแล้วก็ มีอาหารปลาที่น้องชอบกินนะครับให้น้องกินต่อไปครับ นี่นะครับทั้งหมดสิบเอ็ดชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นการเลี้ยงหอยเชอรี่ครั้งแรกนะครับ ก็เพิ่งเรียนรู้นะครับ มือใหม่ก็ค่อนข้างเลี้ยงยากอยู่เหมือนกันครับ ตอนเอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เลี้ยงแล้วก็แต่ละสัปดาห์ก็มีการตายนะครับ เกิดขึ้น ส่วนถ้าเอาไข่มานะครับ ก็ฟักเป็นตัวนะครับ พอผ่านไปสองสัปดาห์ก็เริ่มตายแล้วครับ เนื่องจากน้ำของบ่อสกปรกนะครับ พอจะเปลี่ยนก็ตัวเล็กก็เปลี่ยนยากอีกนะครับ พอเปลี่ยนแล้วก็มีการตายนะครับ ซึ่งนี่เราจะพามาดูนะครับ บ่อนี้คือเป็นบ่อฟักไข่หอยเชอรี่สีดำนะครับผม ซึ่งไข่ที่เอามาฟักตรงนี้ก็คือเอามาจากนะครับ ของพ่อแม่พันธุ์บ่อนี้นี่นะครับผม ก็ซึ่งบ่อนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับผม ตอนนี้เหลืออยู่ สี่สิบเก้า ชีวิตนะครับ เราก็จะไข่ตามขอบบ่อนะครับ พอไข่ตามขอบบ่อเสร็จปุ๊บ เราก็แกะมาไว้ในบ่อฟักไข่นะครับ ซึ่งจะเห็นตัวดำๆนี่คือฟักเป็นตัวแล้วนะครับ นี่น้องจะเยอะมากเลยครับ อันนี้เป็นลูกหอยเชอรี่สีดำนะครับ ได้สองสัปดาห์นะครับ อาหารก็จะเป็นนะครับ มีผำนะครับ แล้วก็มีผักตบชวาครับ ผักกาดขาวด้วยนะครับ ให้น้องกินนะครับ อีกสักหน่อยก็จะเปลี่ยนน้ำให้น้อง แล้วก็ย้ายเข้าไปบ่อใหญ่ต่อไปครับ ส่วนบ่อนี้นะครับ ผมเป็นบ่อที่เดิมนะฟักหอยเชอรี่สีทองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไว้ที่นี่นะครับ ปรากฏว่าน้องตายไปหมดนะครับ อันนี้ก็คือเรือที่เห็นอยู่เนี่ยครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่รอดจากการตายนะครับ ก็จะมีเริ่มโตแล้วบ้างนะครับ ซึ่งเป็นการฟักไข่เอาไข่มาแล้วก็ฟักเป็นตัวครั้งแรกของผมนะครับ ซึ่งก็กำลังเรียนรู้และพัฒนาอยู่ครับ ใครมีคำแนะนำก็สามารถทักทายมาแนะนำได้ครับ เดี๋ยวไว้จะมีเวลามาอัปเดตให้อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ